ก็เนี่ยเดี๋ยวจะเดินออกนี่ไง
อันนี้ดีกว่ามันจะเร็วกว่า อันนี้มันสูง
มัน
อันนี้ต้นมันเตี้ยแล้วมันจะเริ่มสุกแล้ว
อ๋อ
นี่จากต้นนี้ไปหาต้นน้าต้อย
ไหนต้นไหน
นี่จากต้นแรกนี่เลยไปหาต้นน้าต้อย
ต้นแรกไหน
เนี่ย
ด้านซ้าย
อ๋อ
มันจะเริ่มสุก
มันยังไม่เยอะ
ที่เหลือมันจะยัง
แล้วเพิ่งออกปีแรก
เขียวอยู่ไง
ครับวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่สวนอินทผลัมของพ่อโจ้ที่นาดอกไม้สกลนครนะครับ เทป 2-3 เทปนั้นผมจำไม่ได้แล้วว่าปีไหน <laughs> ในช่วงนี้กำลังมีลูกแล้วครับ สวยๆเลยครับผม แต่ละจันโอ้โห เนี่ยครับ
อ๋อไม่มีอะไร
โอ้โหลูกเริ่มมากครับ
ต้นนี้ออกผลปีแรก ที่นั่นอายุเขาก็3 ปีจะเข้า4 ปี นะ ก็ลูกสวยดี เราไม่ปีแรกก็ไม่ได้เอาไว้มาก ก็ลองดูเพราะว่ามัน
ครับ
เพิ่งได้ผลปีแรกแต่ รสชาติตัวนี้ดี
ตัวนี้ชื่อพันธุ์ว่ายังไงนะครับพ่อ
ก็ มันเป็นลูกผสมอะ ก็ไอสายพันธุ์ KN นะฮะ เราก็บอกไม่ได้ว่ามันผสมอะไรมาบ้างในอดีตของมันที่ผ่านมานะครับ
ครับ
สายพันธุ์จากเมล็ดเนี่ยมันจะออก ผลที่จะออกมานะมันต้องก็เหมือนคนเรานะปู่ย่าตายาย พ่อแม่นะครับ งั้นเราจะไปคาดหวังว่าต้องกลมต้องยาวต้องอะไรไม่ได้สีนั้นสีนี้ไม่ได้เขาจะออกมายังไงมันอยู่ที่เกสรตัวผู้ที่มาผสมเท่านั้นเองนะครับ
อันนี้อีกประมาณสักกี่วันครับถึงจะสุกครับ
ก็เดือนหน้านะ เดือนหน้ากลางเดือนหน้า น่าจะได้ นะ กลางเดือนหน้าจนถึงปลายเดือนน่าจะได้
ตัวนี้ทานสดได้ใช่ไหมครับ
ทานได้แต่เขายังไม่หวาน กินไปมันก็ชืดๆลองกินแล้วครับ
อ๋อ <laughs>
มันเหมือนเราเคี้ยวผลอ่อนนะ ไม่หวานเดี๋ยวมีไอ้ที่ผลพอหวาน นะ
ปัจจุบันนี้ มีทั้งหมดกี่ต้นแล้วครับตอนเนี้ย
ก็รวมแล้วตัวเมียนี่ประมาณสัก60 กว่าต้นที่60 ถึง 70 ต้นเราไม่ได้นับ <laughs> ไม่ได้นับจริงจังนะที
แล้วจริงจังไว้ประมาณนี้แหละ
อ๋อ
ก็ถือว่า เหมาะสมสำหรับครอบครัวหนึ่ง
ครับ
นะเพราะถ้าทำมากกว่านี้ มันจะผสมเกสรไม่ทัน เมื่อไม่ทันแล้วก็มันก็เป็นปัญหาของสวนเพราะว่าถ้าไม่ได้ผสมเกสรมันก็จะไม่ได้กิน
อืมครับ
มันเป็นอย่างนี้ ไปไหน เนี่ย
ต้นนั้นที่จะเริ่มสุก
อย่างอันเนี้ยเพิ่งเริ่มออก
ต้นนี้อายุเท่าไหร่ครับตัวเนี้ย
โอ้ต้นนี้นานแล้ว เราปลูกในเข่งแล้วไม่ได้บำรุงเลย เขาก็ไม่โตสักที พอไม่โตเราก็ลองปล่อยดูว่าไม่บำรุงไม่เนี่ยมันจะออกผลให้เราไหมเขาก็ออกผลมานะแล้วเผอิญเขาเป็นพันธุ์ กินสุก ซึ่งเป็นพันธุ์ที่เราเอาเม็ดมาลองเพาะแล้วก็ได้ผลออกมาเขาเรียกพันธุ์อัสวา พันธุ์อัสวาเนี่ยเป็นพันธุ์ที่
ครับ
ถือว่าเป็นพันธุ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของอินทผลัมนะครับ เป็นพันธุ์ชั้นหนึ่งของเขา ซึ่ง ศาสดาเขาเนี่ยจะทานผลเขียวๆอย่างเงี้ย เป็นยานะครับ แล้ว เราก็ กินได้เขาจะกินเคี้ยวทั้งเมล็ดเลย นะฮะ ก็หนึบๆอยู่ เพราะเมล็ดเขายังไม่แข็ง ตอนนี้เริ่มแข็งแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังไม่แข็ง ก็เคี้ยวได้หมด
อืมครับ
ก็มีความ ฝาด
ครับ
แต่เคี้ยวไปก็ เขาจะเกิดความมันใน การเคี้ยวเนี่ยมันจะ ส่งผลมันออกมาความฝาดมันก็จะลดน้อยลงไป กินเล่นๆอย่างเงี้ยกินได้หลายลูก
อืม
จะลองดูก็ได้
<laughs> ขอบคุณครับปัจจุบันนี้มีทั้งหมดที่สวนคุณพ่อเนี่ยประมาณกี่สายพันธุ์ครับตอนเนี้ย
ของเรามีอยู่แค่ สายพันธุ์ ที่เราทำเพื่อการค้าเนี่ย เพื่อขายเนี่ยก็มีสายพันธุ์เดียวคือ KN1 นะที่ เป็นของโกลักที่เขาเรียก KN1 นะ
ครับ
คือเราไม่เอามามากเพราะอะไร เราชัวร์ ในเรื่องความคงทนของเขา เขาเกิดในเมืองไทย แล้วความคงทนเขาเรื่องผลแตกผลร่วงเนี่ยน้อยมาก จะมีต้นใหม่ๆ ปลูกใหม่ๆนี่อาจจะแตกจะร่วงบ้างปีแรกๆเพราะว่าเขายังเล็กอยู่ ยังไม่ชินแต่ปีต่อๆไปเนี่ย
อืม
เขาคงทนมาก เป็นไง
ครับ
ทานแล้ว มันจะมัน
มันครับ
ความฝาดหายไป
ครับฝาดฝาดหายไป แต่ถ้าจะอร่อยมากๆก็คือต้องสุกใช่ไหมครับ
ครับเขาสุกแห้งจะเป็นพันธุ์ที่อร่อยหนึบ เนี่ยเดี๋ยวจะ
ครับ
ไปลูก เอามาดูหู
สวนใหญ่มากครับคุณผู้ชมครับ คือจริงๆนับได้ว่าพ่อโจ้นี่จะเป็น expert ทางด้านของ นี้เลยก็ว่าได้นะครับในสกลนครนะครับที่แรกๆเลย เกี่ยวกับอินทผลัมนะครับที่ทานทั้งลูกสดได้ทั้งอะไรได้นะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งมาดูโอ้โหลูกโตมาก
นี่เริ่มเหลืองแล้ว
ๆเริ่มเหลืองแล้วฮะ
ครับ
โอ้โห
ต้นนี้ก็ประมาณ5 ปี ออกผลมา3 ปีติดแล้ว3 ปี 4 ปีแล้ว
ครับ
นะครับ
อย่างปีนี้ครับเรื่องของทิศทางฟ้าฝนอะไรประมาณเนี้ย
ผลไม่ดี
จะมีอะไรไม่ดีใช่ไหมครับ
ครับ ผลไม่ดีแต่ว่า อินทผลัมเนี่ยที่จริงเนี่ยผลไม่ดีเนี่ยมันควรจะเป็นมันดี ดีเพราะอะไรการดูแลรักษามันง่าย
ครับ
แต่ เกษตรกรลำบากเนื่องจากว่าถ้าขาดน้ำ พอฝนตกมาเนี่ยถ้าไม่ได้ให้น้ำเลยฝนตกมาเนี่ย เขาดูดน้ำมากเขาตะกะตะกามอ่ะ
ครับ
ไม่ได้กินน้ำพอดูดน้ำมากปั๊บ ก็อาจจะท้องอืดท้องเฟ้อเขาต้องคายน้ำนี่ไม่รู้จะคายที่ไหนเขามาคายทางผลทำให้ผลแตก เท่าที่ผมวิเคราะห์มานะ พวกที่ผลแตกแต่ที่สวนจะไม่เป็น เพราะที่สวนเนี่ย จะให้น้ำตลอด3 วันให้ที3 วันให้ที นะฮะเราสลับกันให้ทีละแถว3 วันให้ทีเราถือเรื่องนี้มากเพราะว่าที่ เราวิเคราะห์แล้วว่าขาดน้ำไม่ได้ สิ่งที่เกษตรกรจะปลูกต้องมีน้ำให้ในหน้าแล้ง อย่าให้ขาดน้ำถ้าขาดน้ำเมื่อไหร่ จะมีผลตอนนี้ ในเมืองไทยเนี่ยเขาปลูกสายพันธุ์หนึ่ง จากการ ไม่ใช่จากเมล็ดเนี่ย พวกนี้จะอ่อนแอเมื่ออ่อนแอปั๊บเจอฝนมาผลร่วงเป็นระนาว เรียกว่าทั้งสวนน่ะ
ครับ
มีสวนหนึ่งโพสต์มาบอกร่วง100 กว่ากิโล
ครับ
เต็มหมด เราก็ เขาถามมาเราก็บอกไปว่ามันเป็นสาเหตุ แบบนี้แต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อหรือจะทำตามก็แล้วแต่คุณต้องไปหาจุดของคุณเอาเอง เพราะเราของเราไม่เป็น ที่เคยเป็นเราก็แก้ไขได้ อย่างต้นต่อไปเนี่ยจะให้เห็นว่าเขาเคยเป็น ลูกแตกลูกร่วงนะฮะในปีหนึ่ง
สังเกตไหมครับต้นใหญ่
เขาเกือบตายแล้วเราตัดแต่งใหม่หมด ต้นนี้ลูกแตกลูกร่วงในปีหนึ่ง
โอ้โห เดี๋ยวให้ดูนะครับ
ต้นนี้เขาเป็น100 กิโลทุกปี
ครับ
นะครับตั้งแต่ปลูกเขามา13 ปีเนี่ย เขา2 ปีปีที่เขาออกปีที่3แล้วก็ ไม่ออกผลปีหนึ่งเนื่องจากว่า เขาจะตายเราก็เลยตัดแต่งใหม่แล้วก็บำรุงเขาขึ้นมาเพราะว่าสมัยนั้นเขาเป็นไอดอล จะมีคนมาดูตลอดเวลาคนมาเหยียบรอบต้นเขาเนี่ยเป็นหลายร้อยคนในปีนั้นที่ปีที่น้ำท่วมอ่ะ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าผมมาเห็น คือผมมาเห็นว่าอ้าวทำไม พื้นที่ตรงนี้มันดูไม่ได้เลยเละเทะหมด ปรากฏว่าอีกหน่อยเขาเริ่มเหี่ยว
ครับ
เราก็เลย คิดว่าเขาไม่รอดละตัดหมดเลยเหลือแต่ยอดนิดหนึ่ง ปรากฏเขาฟื้นขึ้นมาได้
อืมครับ
นะครับต้นนี้นะ แต่เป็นต้นที่ดีมากต้นนี้ แล้วก็ เราก็ดูแลเขาธรรมดามาตลอด
จันทร์สวยมากครับ
ไหนต้นไหนลูก
<chuckles>
ถ้าใกล้สุกแล้วจะเป็นต้นตัวเล็ก เพราะมันออกเร็วมันจะสุกเร็วกว่าเขา
ครับ
อย่างตัวเนี้ย
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ไม่ใช่ที่ดูไบแต่อย่างใดนะครับแต่นี่คือที่นาดอกไม้นะครับ
อันนี้จะใกล้เคียงกับสุกที่สุดแล้ว
โอ้
สวย
สวยมากครับตัวนี้
ต้นนี้เป็นต้นไฮไลท์ ลูกของไฮไลท์ของเราที่ใช้ทำพันธุ์
อืม
แล้วเขาก็ออกมาเหมือนแม่เขานะฮะ
ครับ โอ้โหสีกำลังสวยเลยครับ
เหมือนแม่เขา ครับ ต้นนี้หวานฉ่ำ เรียกว่า ใครได้ทานแล้วจะติดใจมีคนสั่งจองขนาดเราเอาเม็ดออกแล้วก็ขายแต่เฉพาะ เนื้อ
ครับ
ก็มีคนซื้อตลอดนะครับหมดทุก้ปีระวัง
โอ
นะ มันน่าจะ ลองชิมเล่นๆดู
<laughs>
เขายังไม่มีความอร่อยมากมาย
ขอบคุณครับ
แต่ว่าลองกินแล้วจะรู้ว่า
อืม ให้ฟังเสียงก็ได้ครับ
ผลเขานะ กินเนี่ยจะรู้เลยว่ามันฉ่ำมาก
อืม
นะ
นี่ครับ
ถ้าเขา สุกได้ที่เขาเนี่ยจะหวานหวานมากๆเป็นไงต้นนี้
นี่ขนาดแบบ เพิ่งจะแบบเริ่มเลยครับแต่ว่ายังแบบยังมีรสชาติที่หวาน
อันนี้เพิ่งออกปีแรกนะต้นนี้เข้าปีที่สองฮะ2 ปี ปีแรกไม่ใช่เราปลูกได้ปีเดียวใช่ไหมเนี่ยปลูกได้ปีกว่า ปีครึ่ง
อืม
ต้นนี้นะเนี่ยเขาก็ออกมา เราไม่ได้เอาหมดมั้งรู้สึกตัดทิ้งก็มี เนี่ยอันนี้
อืม
ถือว่าเป็นผลที่
ครับ
เยี่ยมยอดมากแล้วผลอินทผลัมเนี่ยบางคนเนี่ยโอ้โหเห็นลูกใหญ่นี่กระดีกระดาชอบใจกันจังแต่จริงๆอ่ะการกินลูกเล็กๆเนี่ยฟินกว่า มันได้กินทีเดียวหมดลูกแต่ถ้ากินลูกใหญ่มันกินทีละครึ่งลูกเพราะงั้นรสชาติความกลมกล่อมเนี่ย
<laughs> เอาเล็กๆฟินกว่า อ๋อ ครับ
มันไม่ถูกบวกทั้งเม็ด
ครับ
อันนี้มันพอเรากินทั้งเม็ดได้เนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันอร่อยกว่าแล้วคนหลายคนแล้วมากินลูกเล็กๆติดใจหมด
อืมครับ ครับผม
นะ เนี่ย นี่คืออินทผลัม
ครับสวยๆเลยครับพ่อ ผมว่า
พอเนาะ
ครับตอนนี้จะเลยเวลาพ่อที่จะไปออกรอบแล้วครับ <laughs> ครับเดี๋ยวผมก็จะเดินดู
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค
วันผมก็
เนี่ยก็
ตอนนี้อย่างที่บอกนะครับว่าคุณพ่อบอกว่าให้เตรียมแปลงแล้วมาเอาเลยบอกอย่างเงี้ยผมก็เตรียมวันนี้เตรียมแปลงเสร็จเรียบร้อยแต่ว่า
ไว้สักกี่หลุม
ก็10หลุมครับ
โอเคเดี๋ยวเอาไปเลย
<laughs>
<laughs> รัดเดี๋ยวจัดดู ต้นสวยๆนะ
ผม ไม่รู้จะเอาไปได้หมดหรือเปล่านะครับ10ต้น
ได้หมดเพราะมันแค่นี้เอง
ลดได้อยู่
รอ
มัน
ลดได้อยู่
ครับ
ต้นไม่ใหญ่แล้วก็วิธีการอะไรเดี๋ยวให้
ครับ
นายเจนเขาอธิบายให้ฟังนะ
ครับ
ให้ทำตามแล้วหนึ่ง
ก็เหลือเรื่องแต่
เรื่องการ
ลอง
ดูแลน่ะ
หลุมนะครับ
ล้องหลุมไม่ยากก็มีนั่นก็ไปเอาขี้วัวที่บ้านอะไรที่
ที่บ้านมีครับผมของผมก็มีครับ
ไม่ขี้วัวอยากใช้ขี้วัวนมมากกว่า
อ๋อ
มันมีสารดีกว่าจะใช้ก็ได้
โนนสวรรค์ครับ โนนสวรรค์
ใช้ก็ได้แต่ใช้ให้เยอะหน่อย
ครับ
แล้วก็ คลุกเคล้าแล้วก็ปลูกแล้วก็ให้น้ำตลอดแล้วก็ เอาไอ้ EM ให้ตลอดเดี๋ยวให้ EM ไปถังหนึ่งด้วยนะละ EM ไปถังหนึ่งแล้วบอกวิธีใช้ โบกาชิไม่ต้องก็ได้เอาโบกาชิไปสักหน่อยใส่ถุงไปแล้วกันเอาไปผสมด้วย10 ต้นนะ อันนี้เป็นปุ๋ยที่เราทำเอง
โอ้โห
แล้ว
ครับ
สวนอื่นเราไม่รู้ว่าเป็นเพราะปุ๋ยนี้ด้วยหรือเปล่าที่ทำให้ของเรามันดูดี ในเรื่องผลเรื่องอะไรเพราะอย่างบางต้นเนี่ย มันเบียดกันมากมันก็ตกมาก
ครับ
ก็ตกมากแต่ส่วนที่เหลือก็โอเคใช้ได้อย่างต้นนั้นเนี่ย เขาตกมาก ตกมากแต่ที่อยู่ก็อยู่มาก เป็นไงบางเยอะไหม
ไม่ครับ
ไม่บางนะเห็นไหม
ไม่บางมันเยอะไป
ที
ยิ่งบางต้นเยอะเกินด้วย
นี้ถามว่าเขาตกอย่างเงี้ยเราตกใจไหมเราไม่ได้ตกใจเพราะว่า
ครับ
เราไม่ได้ตัดเหมือนที่อื่นที่อื่นเขามานั่งปิดเหลือแค่ เส้นหนึ่ง10 เมตร20 เมตรเราไม่ปิดมันเสียเวลาปิดไม่ไหวฮะต้นหนึ่งกว่าจะปิดหมดนี่ตาย <laughs> หาคนมาปิดนะ
ครับ
โอเค
ครับผมยังไงต้องขอบคุณคุณพ่อมากนะครับ
พ่อก็ เนี่ยโอเคค่ะ ไปเลย อ่ะอยากเดินไปปูเดินดูกัน
ครับเดี๋ยวผมจะ ครับ
ไอ้นี่อย่าไปถ่ายเลยมันร่วงมา
<laughs>
จะมีกินสุกก็มีนะที่ปลูกไว้
แต่ว่าเขา
แดงๆ
โอ้
ก็สวยอยู่นะ
นี่ออกสีแดงแล้ว นี่จะเริ่มสุกแล้วต้นใหญ่แต่ต้นใหญ่จะช้ากว่า
ครับ
ต้นเล็กจะสุกแล้ว
ให้เห็นชัดๆนะครับ <laughs> สำหรับเทปนี้ก็จะเรียวๆหน่อยนะครับหมายถึงว่าจะพยายามไม่มีการตัดต่ออะไรที่มากนะครับ โอ้โหเห็นไหมครับพอ นานๆไปแล้วมันร่มรื่นนะครับสวย
ถ้าเป็นสัก3 4 5 ปีที่แล้วเนาะที่เอ็มมานะ
ๆครับ ครับ
ยังเล็กๆอยู่เลย
ใช่ครับ
ยังไปกินกันทัน อันนี้เป็นพันธุ์กินสุก
เออ
ก็ ตัวนี้เป็นตัวต้นเดียวที่รสชาติฝาดน้อยมาก ตอนสำหรับตอนมันยังไม่สุกนะ
ครับ
แต่ตอนสุกเราก็รู้อยู่มันเก็บไม่ได้ในบ้านเรายังปลูกกันไม่ได้แต่คนก็ บอกว่าปลูกได้ก็
ทำไมอะพี่เพราะว่าทำไมถึงว่ายังเก็บไม่ได้ครับหมายถึงว่า
มันก็ปลูก คือพันธุ์กินสุกมันต้องสุกทั้งพวงแล้วเขาถึงจะตัดเก็บใช่ไหม
ครับ
แล้วทีนี้เรานึกถึงมะขามอะ ถ้ามันยังไม่สุกแล้วมันโดนฝนมันเป็นเชื้อราหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เหมือนกันเพราะมันสุกในหน้าฝนบ้านเรา มันก็จะเป็นรา แต่ทีนี้ก็มีหลายสวนเอามาบอกว่าปลูกได้ ปลูกได้จริงครับแต่ทีเนี้ยเราจะมาคอยนั่งเก็บเวลามันสุกทีละลูกสองลูกเพื่อไม่ให้เชื้อรามันขึ้นแล้วเอาไปตากแดดเลย ซึ่งมันทำเป็นพาณิชย์ในบ้านเราน่าจะยังไม่ได้นะ
อืมครับ
เพราะว่า ถ้าเท่าที่ดูต่างประเทศนี่คือมันต้องสุกทั้ง ช่อทั้งจั่นเลยแล้วก็ตัดทีเดียวไม่ใช่มานั่งเก็บทีละเม็ดสองเม็ดทีละเม็ดสองเม็ด อย่างนั้นมันทำพาณิชย์ไม่ได้แต่ถ้าปลูกกินเล่นน่ะได้
ครับ
ก็เลยตัดปัญหาว่าปลูกให้เขาชมเลย แล้วเวลาคนที่เข้ามาสวนก็จะได้เห็นว่ามันกินได้จริงกินไม่ได้จริง เราจะได้ไม่ต้องไปบอกใครว่า ไปชวนเชื่อว่าของเราดีพันธุ์กินสดดีกว่าพันธุ์กินสุกอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
ไม่แล้วปลูกให้ดูเลยให้เขาเปรียบเทียบแล้ว วิเคราะห์เอาว่าอันไหนมันดีจริงอันไหนไม่ดีจริงสำหรับในบ้านเรานะ
ครับ อันนี้ผลสวยมากครับออกสีสันจัดจ้านเลย
อันนี้บาฮีถือว่าดกมาก
โอ้โห ชัดๆเลยนะครับ
นี่เป็นพันธุ์บาฮีปลูกไว้
ตอนนี้มีกี่สายพันธุ์นะครับทั้งหมด ที่สวนเรา
หลักๆนะมีอยู่ KL อันเดียวอันอื่นคือ ปลูกเพื่อเอาไว้ดูว่ามันเป็นพันธุ์ยังไงรสชาติมันเป็นยังไงถ้าเทียบกับ KL แล้วมันเป็นยังไง การบำรุงรักษาเราบำรุงรักษาเหมือนกันให้เหมือนกัน
ครับ
ผลกินสุกนี่ยิ่งถ้ามาช่วง ที่มันจะสุกจริงๆอ่ะ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันแตกต่างกันมาก
อ๋อครับ
ยิ่งบางต้นนี่กินแทบไม่ได้เลยตอนเพราะว่ากินสดมันเหลืองปุ๊บมันกินได้ สุกนี่มันแดงปุ๊บหรือมันเหลืองเต็มที่มันกินไม่ได้มันต้องให้สุกเละคาต้นเหมือนที่เรา
ครับ
เคยไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
นั่นแหละ
อืม เป็นยังไงครับความรู้สึกหลังจากที่ผ่านไปหลายปีเกี่ยวกับการปลูกอินทผลัม
สำหรับที่สวนนะถือว่าโอเคนะ แต่ก็ ช่วงหนึ่งก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ เขาเอาของเราเอารูปเราไป แล้วก็เอาไปบอกว่าเป็นสวนเขาเป็นเครือข่ายเขา
อืม ครับ
ก็มีหลายที่ก็ได้ พอเราเริ่มทักท้วงไปเราก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาหรอกเขาก็โทรศัพท์มา ขอโทษที่เขาเอาเราไปแอบอ้างหรือว่าเอาเราไปพูดถึงโดยที่เราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาอยู่แล้วเพราะว่า เขาทำเขาคงหวังดีเขาคงอยากหาสวนตัวอย่างให้คนอื่นสนใจเหมือนกัน
ครับ
แต่เราก็แค่แนะนำคุณพ่อเป็นคนแนะนำไม่ใช่พี่หรอกพี่เป็นคนแนะนำว่า ถ้าจะปลูกอะไรแล้วทำให้มันได้จริงๆก่อน แล้วค่อยโฆษณา
ครับ
มันจะดีกว่าที่แบบ ยังไม่ได้ทำอะไรแต่เอาคนอื่นไปแอบอ้างซึ่งเขาทำได้แล้วนะ มันจะโดนดิสเครดิตโดยที่ถ้าบางคนที่เขาแบบ
ครับ
เห็นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่อง ที่ดีเขาฟ้องร้องขึ้นมาเนี่ยคุณจะเสียหายเองซึ่งพ่อก็ได้บอกไปแค่นี้ไม่ได้ไปทำการฟ้องร้องหรือว่าไปทำการ
อื ม
ว่าเขาอะไรยังไงเลย
แต่ในส่วนของเกษตรกรที่มาปลูกอินทผลัมเนี่ยเยอะขึ้นไหมพี่ในสกลนครเรา
ถือว่าเยอะนะถ้าเทียบแล้วเท่าที่รู้จักคนสกลเป็นคนสกลเองนี่ ถ้าทำได้จริงๆนี่พี่ว่าไม่ต่ำกว่า 20-30 สวนแล้ว
ครับ
เฉพาะคนสกลนะแต่ถ้า เป็นในประเทศ ที่มาเอาจากเราหลายๆภาครวมกันนี่ โอ้น่าจะหลายร้อยไร่ หรือหลายร้อยสวนแล้วล่ะแต่ทีเนี้ยขึ้นอยู่ที่ว่าคุณทำ จริงทำได้จริงหรือว่าคุณปลูกเล่นๆถ้าปลูกแบบเชิงพาณิชย์
อืม
แล้วไม่มีใครดูแลก็อาจจะเกิด ความเสียหายได้แต่ถ้าปลูกอย่างจริงจัง
ครับ
เอ็มก็น่าจะเห็นแล้วว่ามีหลายสวนที่เขาปลูกจริงจังแล้วดูแลดี
ใช่ใช่ครับ
ผลผลิตมันก็ดีตามเหมือนกัน
อืม
ปัญหามีทุกสวนเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้าง
ครับแล้วอย่างที่สวนเราตอนนี้ จำหน่ายไหมครับเรื่องของต้นกล้า
ถ้ามีก็มีนะแต่ต้องเข้ามาที่สวนเพราะเราไม่ได้ส่งใครและเพราะเราไม่ได้เพาะเยอะเรา
อ๋อ
ให้คนสนใจจริงๆและเราอยากให้เขามาดูที่สวนว่า เราปลูกแบบนี้นะทำแบบนี้นะรสชาติผลเป็นอย่างนี้นะต้นเป็นแบบนี้นะคุณทำอย่างที่เราทำได้ไหม
ครับ
ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้เราถึงจะขายไม่ใช่ว่า ขอสั่งหน่อยให้ส่งเราไม่ส่งเราอยากให้มาดูวิธีการปลูก หรือมาดูมาชมสวนว่าชอบหรือเปล่าเพราะบางคนซื้อไปแล้วไปปลูกทิ้งๆกว้างๆเพราะว่า ต้นอินทผลัมถือว่ามีราคาสูงอยู่เพราะมันเป็นหลักร้อย
ครับ
แล้วก็ บางคนก็คิดว่าต้นอะไรทำไมมันแพงจัง มีด้วยบางคนมาถามราคาแล้วพอเห็นราคาปุ๊บก็ ไม่อยากซื้อเลยก็มีหรือบางคนซื้อไปแล้วก็ไม่ได้ดูแล
ครับ
ก็เสียดายแทนเขา จึงอยากให้มาดูและชอบปลูก มีหลายสวนอย่าง เอาใกล้ๆเราเลยก็จะมี ที่สนิทรู้จักนะ รู้สึกจะมีอยู่ในสกลนี่มีเกือบทุกอำเภอ
ครับ
จะมีอำเภอไหนโอ้แต่นั้นเขาเพิ่งได้ปีแรก เดี๋ยวไว้ จะแนะนำอีกทีหนึ่งสวนนั้นให้ไปดูชม
ครับ <laughs> เอ้ย
อันนี้ไงต้นเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วที่เอ็มมากินน่ะ
โอ้
จำได้ไหมนี่แหละต้นนี่แหละ
หวานหวาน
ที่เอ็มกินสดๆนี่ยังไม่สุกเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ยังเขียวอยู่นะครับ
แต่แล้วเทียบกับตอนปีนั้นนะ เอ็มจะเห็นว่ามัน ผลใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
ครับ
เพราะปีนั้นเอ็มก้มเอ็มยังต้องก้มไปกินมันแต่ตอนนี้เอ็มต้องแหงนดูมันละ
<laughs> ใช่
ประมาณ5 ปีที่แล้ว 5-6 ปีที่แล้วเนาะ
โอ้ ใช่ครับสูงมากครับตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็สูงขึ้นเยอะ
นะโอเคครับ
เดินชมไปเรื่อยๆนี่ก็เป็น
ครับผม
สิ่งที่จำเป็นในช่วงนี้
<laughs> เพราะว่าสูงแล้วใช่ไหมครับ
ถึงแล้วเราจะปีนบันไดอย่างเดียวมันก็อันตราย
ครับต้องมีนั่งร้านครับ
นั่งร้าน อนาคตยังคิดอยู่เลยว่ามันสูงมากๆจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรอีกไหม
<laughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับหวังว่าจะได้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการปลูกอินทผลัมนะครับไม่มากก็น้อยแต่ว่ายังไงก็ต้องเป็นประโยชน์ดีนะครับยังไงต้องขอบคุณด้วยกันแล้วกันเอาเป็นว่าคลิปนี้ เจอกันเพียงเท่านี้นะครับ ผมลาไปแล้วครับแล้วก็คุณพี่ก็ลาไปด้วยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs>